เดี๋ยวเอาไปทำเมนูแซ่บๆกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว้าย
โอ้ ฮักมัน มันน่ารัก
สวัสดีค่ะ แม่ฟางกับน้องเชโล พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บบักบวบไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ บวบนี่เกิดเองอยู่หลังบ้านจ้ะ
แต่อาจเบิ่ง
แม่น กินบ่ทันเลยเนี่ย
แต่อาจเบิ่งไกลๆ คือเสือสีเทา แต่อันนี้เป็นสีขาวดำ
อ่ะ ตัด ตัด เออ ตัด เออ มา อ่ะ มันไงคักว่ะ มีอีกบ่ ทางนี้ อิหยัง หมากบวบโตน หมากบวบโตน
น้ำก่อนเด้อแม่
นี่ นี่ เก็บไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยจ่งไว้เอาพันธุ์ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้บักบวบประมาณหกหน่วยนะคะ อยู่ข้างเทิงอีกสองหน่วย เดี๋ยวเฮ็ดเมนูสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เก็บอยู่หลังบ้านค่ะ อันนี้มันเกิดเองค่ะ ในมันหล่นลงข้างหลังบัดนี้ ฟางตัดมัน 5 นาที ฟางก็เอาง่ามันลงมา บัดนี้มันก็เลื้อยขึ้นค้างมาเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำเมนูแซ่บๆกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวฟางสิเก็บถั่วไปกินกับแกงบักบวบใส่ปลานำเนาะจ้า บักถั่วกำลังแบบเก็บกินทุกมื้อเลยค่ะ ทั้งเช้าทั้งแลงเนาะ คันเฮาเก็บบ่ทันมันก็สิแก่ค่ะ มันใหญ่ส่ำกันเลยกับบักบวบนี่ มันสิใหญ่แบบรวดเร็วมากเลย มันแก่ปานใด
เอิ้นบ่ตอบ
เอิ้นไผ
เอิ้นแม่
ฟางได้บักถั่วไปตำแล้วจ้า หลายเลย กำบักใหญ่นึงเลยค่ะ นี่ค่ะ บักถั่วเก็บมางามๆ สดๆ ใหม่ๆ เลย กับบักบวบเนาะ ปาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงใส่ปลาดุกนา ปลาดุกนี่ฮัดใส่ถุงไว้ แมงวันมันหลายหลายจ้ะ
น้ำเริ่มดับแล้ว
เออ เดี๋ยวตำเครื่องก่อน
โอ้ย พอ หอมมากเลยแม่ น้ำซุปหอมมาก เหม็นน่ะ เหม็นน่ะแม่ 9 10 11 12 ที่อร่อยที่สุดในโลก ใช่ไหม
คั่วบักบวบก่อน
หอมและ หอมขึ้นนะแม่ หอมขึ้น
ใส่ลงไปเลยมันจะได้หอม
ใส่น้ำมันเบนซีน
มันสิคุบหม้อ ไปยืนอยู่พุ้นไป
แม่ขอใส่ให้ได้บ่
ใส่หยังล่ะ เอาหยังใส่
ใส่มะกรูด
เอาใส่ หยิบใส่ เอาใส่
ไม่หลับกลัวแม่
คน
กินปูได้ยังเนี่ยแม่
กินได้
ฮะ
กินได้
แซ่บบ่เนาะ
แซ่บจ้ะ
บ่ได้กินของแซ่บๆ สิเนาะ
ของบ้านๆ เฮา ของสดๆ ใหม่ๆ
เดี๋ยวมัน
อั่วกรอบๆ จังซี้ มันตำแซ่บจ้ะ เฮาปลูกเองเนาะ เฮาเลือกกินได้อะนะ แบบถ้าเพิ่นเก็บขายเพิ่นก็สิเก็บฝักส่ำนี้ นี่ แบบเก็บขาย แต่เฮามักฝักอวบๆ
พ่อที่ซื้อน้ำบ่
บ่
เอาข้าวจ้ำนะลูก
แล้วยอดไม่ดี
อะไรก็แพง แพงไปหมด แซ่บ
เอา
ใช่ เออ บ่เอาดอก เอาไปโลด เจโลตัวนั้น แม่เอาให้ สุดยอด สุดยอด ตำบักถั่ว แซ่บแท้ ตำบักถั่วคือแซ่บแท้ ใส่ฮอดอีกะปูนาพอ
เร็วบ่แม่ เอาฮักมัน
บ่
มันน่ารัก
ได้ แซ่บกะเดาะ แกงปลาก็ได้
แต่ก่อนบ่ค่อยแซ่บเลย
เซาฮ้อนแล้ว
จับ ฮ้อนเนาะ
หอยต้ม ย่างก้างติดคอ ใส่ผักค่ะ 10 บวก 5 บ่
บ่ 10 10 บวก 5 บ่แม่นเด้ มันคือบ่ค่อยเห็นถาดเท่าใด
อีกะปูนา
อีกะปูนา คันแม่ตัวเล็กแล้วแม่สิหยิบได้บ่
อีปูนา
แม่ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ใช่ อัน ฟางแซ่บก็แม่นตำบักถั่ว ข้าวพัดบ่อยากพี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งใดล่ะ มันบ่อยากข้าว ยามเที่ยงเป็นจั่งซี้ละ เปรี้ยวแฮงแซ่บ ซดเอา เอาน้ำมากินแหน่ลูก
เล่นดิน มือสกปรก เผ็ดบ่แม่
เผ็ด
บอกว่าบ่เผ็ด
ยำปูนากรอบๆ แซ่บกว่าแล้ว สุดยอดค่ะ